อ้าวนักเรียนครับต่อไปก็เราเราก็จะมองเกี่ยวกับอนุกรมกันบ้างนะครับ ของลำดับอื่นๆทั่วไปเนี่ยไม่ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงที่เลขคณิตหรือเลขาคณิตนะฮะ อ่ะทบทวนนิดนึงก่อน ถ้าเป็นอนุกรมเขาอีกขอโทษขอโทษอนุกรมเขาเรียกว่าอนุกรม n พจน์แรกใดๆก็คืออะไรสัญลักษณ์คือ sn ใช่ไหมก็ได้เป็นพจน์ที่หนึ่งบวกกับพจน์ที่สองบวกไปเรื่อยๆจนทั้งบวกถึงพจน์ที่ n อันนี้ครูกำลังพูดถึงอนุกรมจำกัดอยู่นะ เดี๋ยวอีกหัวเรื่องหนึ่งหัวข้อหนึ่งครูจะไปที่อนุกรมอนันต์นะครับ คือบวกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ทีนี้มันต้องมันต้องมีการ take limit ไง เออแต่ว่าเรายัง ถ้าเราเรียนม ห้าเนี่ยเรายังไม่ถึงกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันก่อน ทีนี้พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บให้เราจำไว้ละเขาจะมีสัญลักษณ์แล้วนะครับ ก็คือซิกมานั่นเองซิกมาแปลว่าผลรวมนะ ซิกมา i เท่ากับหนึ่งถึง n ของ เอ ไอ แล้วไอ้ เอ ไอ เนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสไอตัว เอ ไอ เนี่ยมันก็คือ อนุกรมเอ้ยเขาเรียกว่า อ่าพจน์ทั่วไปนั่นเองนะ บางทีก็เดี๋ยวมองเป็น เอ เอ็น ก็ได้ รูปแบบต้องจำไว้นะครับ ตัวนี้ ถ้าเราเจอซิกมาตรงนี้ปุ๊บ อ้าวทำให้ผลพลอยได้เราต้องศึกษาเกี่ยวกับสมบัติละ สมบัติของไอตัว summation หรือซิกมาตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะที่เป็นเบสิกคุ้นเคยเลย เป็นการทบทวนไปด้วยเนาะสำหรับใครที่รู้แล้ว ก็คือเลขเรียงกันบวกกันไปเรื่อยๆ บวกกันไปจนทั้งบวกถึง n เนี่ยรูปแบบเขาจะมองเป็นซิกมา i เท่ากับหนึ่งถึง n ของ i นั่นเองนะครับ งั้นจะมีสูตรตายตัวเลยคือ n คูณกับ n บวกหนึ่ง ส่วนด้วยสองนั่นหนึ่งตัวละ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะ เดี๋ยวไว้ลุยโจทย์เดี๋ยวครูจะอธิบายวิธีการใช้สูตรให้ดู เพราะว่ารูปแบบการจำถ้าเกิดจำสูตรเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันเบลอใช้งานจริงเลยทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวจำได้เอง ต่อไปเป็นลักษณะกำลังสอง ก็หนึ่งบวกสี่บวกเก้าอะไรนั่นแหละอ่ะอันนี้ก็กำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนทั้งบวกถึง n กำลังสอง เราก็มองอยู่ในรูปของ i เท่ากับหนึ่งถึง n ของ i ยกกำลังสอง ถ้าไปเจอในลักษณะนี้สูตรก็คือ n คูณกับ n บวกหนึ่งแล้วคูณกับ สอง n บวกหนึ่ง ทั้งหมดต้องจำนิดนึงส่วนด้วยหกนะครับเออสุดท้ายกำลังสาม หนึ่งกำลังสามก็ได้หนึ่งหมดเลยเนี่ยหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งนะครูขี้เกียจเขียนเองแหละ อ่ะ บวกเรื่อยๆจนทั้งบวกถึงพจน์สุดท้ายเป็น n กำลังสาม ก็รูปแบบซิกมาถึง n i เท่ากับหนึ่งถึง n ของ i กำลังเท่าไหร่ครับสามสูตรก็คือสังเกตตัวข้างบนมันจะเหมือนตัวหน้าแหละเพียงแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันยกกำลัง สองนั่นเอง ส่วนสอง ทั้งหมด ยกกำลังสองนี่ตัวนี้เป็นเป็นพื้นฐานเบสิกทั่วไปนักเรียนต้องจำได้นะครับตัวสมบัติตรงนี้อ้าวแล้วก็สมบัติอื่นๆอีกซิกมา i เท่ากับหนึ่งถึง n ของ c c แปลว่าค่าคงที่ใดๆมีค่าเท่ากับ n คูณกับ c เลยอันนี้ง่ายๆยกตัวอย่างเช่น เอออย่างเช่นอย่างเช่นเอา c บวก c บวก c เนี่ยมันมีค่าเท่ากับสิบสองใช่ไหม เรามองใหม่มันก็คือซิกมา i เท่ากับหนึ่งถึงสามของเลขสี่ ถูกไหมก็สี่บวกกันสามรอบไงหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันก็คือ i เริ่มจากหนึ่งถึงสาม สามรอบเพราะฉะนั้นค่าที่ได้จับสามคูณสี่เลยสิบสองนั่นเองนะครับแต่เวลาไปเจอข้อมูลจริงเนี่ย มันเยอะกว่านี้นะเออมองแค่นี้ยังไม่ได้นะครับอ่ะแล้วที่สำคัญ ตรงนี้ทริคนิดนึงคือข้อควรจะจำนะครับไอตัวซิกมาเนี่ย จะกระจาย ได้แค่กรณีพหุนามมันหรือว่าตัวพจน์มันเนี่ย บวกกับลบเท่านั้นนะครับอ่าเอ๊ะหมายความว่าไงเท่านั้น ดูตัวอย่างกันยกตัวอย่างเช่นกูไปซิกมาของ x กำลังสองบวกกับ สอง เอ็กซ์ อย่างนี้เป็นต้นอ่ะถ้าข้างในวงเล็บมันบวกกันสองพจน์ใช่ไหมสามารถสามารถเอาซิกมาถึง n เนี่ยกระจายเข้าไปได้ก็กลายเป็นซิกมาถึง n ของ x กำลังสองบวกกับอันนี้ง่ายนะมีค่าคงที่คูณกับตัวแปรใช่ไหมดึงค่าคงที่ออกมาข้างนอก สองแล้วก็ซิกมา x นั่นเองนะครับได้อันนี้กระจายได้ขณะเดียวกัน ถ้าไปเจอกรณีซิกมาถึง n ของ อ้าว x บวกหนึ่งส่วน x บวกสองอย่างเงี้ย ถามว่ามันจะเท่ากับซิกมาของ x บวกหนึ่งอ่ะส่วนด้วยซิกมาของ x บวกสองเปล่า ฮ่าฮ่า ไม่เท่านะครับกระจายไม่ได้นะครับอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่ข้อสอบแพทเนี่ยจะเป็นลักษณะไอ้ข้างล่างนี่แหละ เราต้องสร้างพจน์ใหม่ทำขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งซึ่งซึ่งครูทำคลิปไว้แล้วนะครับทำไม่นานแล้วด้วย เอ่อไปดูได้นะครับในในใน YouTube ตัวเราใน YouTube ของเราเนี่ยแหละ เออมันอยู่ในเขาเรียก playlist ในเรื่องลำดับและอนุกรมอ่าลองไปศึกษากันดูตรงนั้นได้นะครับ โอเคมา ก็จะได้ว่า รูปแบบตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยโจทย์ถามหา เอส สิบ ถูกไหมผลบวกสิบพจน์แรก เพราะฉะนั้นแสดงว่า ซิกมา n เลยดีกว่า n เท่ากับหนึ่งถึงสิบของ an นั่นเองอ่าได้ละ เพราะฉะนั้นเราต้องหา an หรือพจน์ทั่วไปของไอ้บักพวกเนี้ยให้เจอนั่นเอง เป้าหมายแรก อ้าว งั้นเริ่มเลย หาพจน์ทั่วไป an เพราะนั้นมองเป็นลำดับก่อน สอง หก สิบสอง ยี่สิบ นี่ดูดีๆเราทำกันแล้ว an เนี่ยครูเคยบอกไปแล้วให้มองออกออกให้ได้นะครับ ถ้าทำไม่ได้เราก็มองเป็นอะไรนะ เป็นเลเวลก็ได้อะ ก็จะพบว่าตรงนี้สี่ใช่ไหม ตรงนี้สี่เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้สี่ สองบวกอะไร ได้ เออสี่แล้ว อ่าผิด อืมครูเบลอแล้ว โอเค โอเค ผิดเองครูผิดเอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกหก สิบสอง สิบสองบวก แปด เออ เนี่ยเงี้ยไปเรื่อยๆเจอเลเวลสองมันเป็นค่าคงที่ไง แล้วก็แกะสมการมาเรื่อยๆ ถูกไหม แต่เนื่องจากทำกันแล้วนะ ครูขออนุญาตใช้ เวลาเร็วๆนะครับ ก็จะได้ว่า an มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่นะ ลืมเลย n โอเค คูณ n บวกหนึ่ง เพราะนั้นต้องจัดรูปดีๆก่อน ก็กลายเป็น n กำลังสองบวกด้วย n โอเค เรียบร้อย เพราะนั้นครูเอาไปเข้าในสูตรตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะได้ตามนี้ เอส สิบ มีค่าเท่ากับซิกมา n เท่ากับหนึ่งถึงสิบของ an ก็คือ n กำลังสองบวก n นั่น สมบัติซิกมาเมื่อกี้เราเรียนรู้แล้วซิกมาไปกระจายในกรณีบวกลบได้ ก็กลายเป็นซิกมาถึงสิบของ n กำลังสองบวกกับซิกมา n ถึงสิบของ n เฉยๆนั่นเอง มันจะ n ซ้ำๆกันระวังซีเรียสไอ้ระวังนิดนึงนะครับ อ่ะ ไอสูตร n กำลังสองสูตรว่าไงนะ เดี๋ยว จำนิดนึงนะครับ ครูจะบอกว่ารูปแบบการคิดเราเอาตัวนี้เลยนะ เอาตัวนี้เลยนะ เลขสิบ ปึ๊บ คูณกับถัดไปจากสิบ สิบเอ็ด แล้วก็คูณอีกอันหนึ่งคือจับสิบบวกสิบเอ็ดเลยได้เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ต้องจำนิดนึงว่าส่วนด้วยหกนั่นเอง นี่คือกรณีกำลังสองนะครับ ขณะเดียวกันบวกถึง อ๋อครูเบลอนี่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันถึงสิบเออ ตายขอโทษ ขอโทษ มันถึงสิบอืม มา ถึงสิบใช่ไหมสิบของ n ใช่ไหม กรณี i กำลังหนึ่งไง ก็กลายเป็นสิบ คูณกับลำดับถัดจากเลขสิบก็คือสิบเอ็ดส่วนด้วยสองเรียบร้อย ก็ตัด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 กันก็จะเจอละ อ่ะ สองตัดตัวนี้ได้ห้าได้ห้าสิบห้า ปึ๊บ แม่สามสองหกสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสองหนึ่งสอง สองห้าสิบเป็นสามสิบห้าคูณสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นตอบได้ละ อ่ะครูเขียนตรงนี้แล้วกัน ได้ว่าผลบวกสิบพจน์แรกตรงนี้ได้เท่าไหร่ สามสิบห้าคูณกับสิบเอ็ดเป็นสามร้ อยแปดสิบห้า บวกกับห้าสิบห้าโอเคเท่ากับสี่ร้อยสี่สิบนั่นเองนี่คือผลบวกสิบพจน์แรกของเขา นะ อ้าวต่อไปเรามาลองอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่า จงหา ผล บวกอันนี้เก้าพจน์แรกบ้างเก้าพจน์แรกนะครับของ เจ็ดบวกสิบสอง บวกสิบเก้าบวกยี่สิบแปดบวกไปเรื่อยๆนั่นเองอ่ะได้ละทีนี้ เรื่อง เอ เอ็น เนี่ยคิดไปแล้วเนาะ เอ เอ็น มีค่าเท่ากับครูแทนไปเลยเนาะ n กำลังสองบวกด้วย สอง n บวกด้วยสี่นะครับอ่ะรูปแบบแล้วอ้าวลืมเลยฮะโจทย์ต้องการ เอส เก้า ใช่ไหม ก็คือซิกมา อาร์ เอ็น เท่ากับหนึ่งถึงเก้าของ เอ เอ็น เพราะฉะนั้นนี่ เอ เอ็น อยู่นี่เอาไปแทน ครูก็จะได้ว่า เอส เก้า มีค่าเท่ากับซิกมาถึงเก้านะครับ ของ n กำลังสองบวกกับ สอง เอ็น บวกด้วยสี่นี่เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาค่า n อีกทีหนึ่ง อ้าว สามพจน์กระจายได้หมดเลยก็จะกลายเป็น เดี๋ยวเดี๋ยว เขียนเว้นบรรทัดดีกว่า ซิกมาถึงเก้าของ n กำลังสองบวกกับตัวแรกไอ้ตัวเลขตรงนี้ดึงออกมาก่อน แล้วก็ซิกมา n ถึงเก้าของ n บวกกับอ่ะซิกมา n ถึงเก้าก็คือเก้า สี่บวกกันเก้ารอบนั่นเองซึ่ง ตรงนี้ อัตโนมัติเราได้แล้วนะครับก็คือเขาบอกว่าให้จับมาคูณกันเลยเก้าคูณสี่ได้เท่าไหร่ครับสามสิบหกนะเรียบร้อย มาเริ่มไล่ตามสูตรตรงนี้กันนี่ n กำลังสองสูตรว่าไงเหมือนเมื่อกี้แหละ เก้าคูณลำดับถัดไป เอ้ย สิบนั่นเองแล้วก็จับบวกกัน สิบเก้ามันมีสามตัวคูณกันไงแล้วก็ส่วนด้วยเลขหกนะครับ บวกกับสองโอเคอ่ะแล้วก็คิดที่ตัวนี้ ของ n กำลังหนึ่งนี่ก็คือเก้าคูณลำดับถัดจากเลขเก้าก็คือสิบแล้วก็ส่วนด้วยสองโอเค แล้วก็บวกกับตรงนี้ได้แหละสามสิบหกแล้วเนาะมาตัด อ่าพจน์นี้ได้เก้าสิบพจน์นี้บ้าง สาม สาม เก้า สาม สอง หก สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบโอเค คูณเลยครับ เพราะฉะนั้น เอส เก้า หรือผลบวกเก้าพจน์แรกคูณแล้วตรงนี้ได้เท่ากับ สองร้อยแปดสิบห้านะครับบวกกับ เก้าสิบแล้วก็บวกกับสามสิบหกนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยผลบวกเก้าพจน์แรกมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยสิบเอ็ดนั่นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นอนุกรมเขาเรียกอนุกรมรูปแบบอื่นๆที่ เป็นลักษณะข้อสอบแข่งขันนะครับจะเป็นอนุกรมเทเลสโคปิกบ้างหรือว่าอนุกรม อีกรูปแบบหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ